สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะกินข้าวเย็นกัน อันนี้คือพอดีทำบะหมี่เกี๊ยวนะคะ ตั้งแต่ตอนเที่ยงนี่เลย นะคะ ก็กินรอบเย็นอีกค่ะ กินไม่หมดเหลือนิดนึง อันนี้ครูติ๋วก็แบบเอาแต่ผักนะคะ ผักกับเกี๊ยวแนวเส้น แล้วก็วันนี้มีเมนูหอยแครงนะคะ วันนี้ครูติ๋วนึ่งข้าวเหนียวด้วย กลัวหิวข้าวนะคะ แล้วก็นี่เลยมี อบไก่สูตรพิเศษอะดมดม เป็นอะไร <laughs> หอมอร่อย แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะทุกคนนี่ น้ำจิ้มไอ้นั่นเด้อนี่น้ำจิ้มเค็ม นี่น้ำจิ้มหอยแครง อันนี้น้ำจิ้มไก่ย่างนะคะ เรามาลงมือทานกันเลยจ้า อ่ะจำแจมจะกินยังจำแจมนะ จำแจมไม่วายที่จะกิน บะหมี่เกี๊ยว เอ้ยคือไก่กล้องนะ เอ้ยหิวข้าวเลยเอ้ยนะ เอ้ยจะกินฝีมือการอบไก่ของเอ้ยก่อน ถ้ามันแซ่บเอ้ยสิไปอบปัดไอเบียร์กิน ก็ได้เลยเหรอ อร่อยนะคะอร่อย แล้วถ้าอบแห้งๆไหมอันนี้ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่แบบฉ่ำๆ จิ้มน้ำจิ้ม อร่อย
นี่ที่เด็ด
เป็นที่คับแคบ หอมหอม ทดลองนะคะ ทดลองโอเปิด กินหนังมันนี่แล้วแนวมันเป็นตาแซ่บ นี่เลยจ้ะ จิ้มแจ่วเลยทุกคน มาค่ะกินด้วยกัน จำประเดิมหอยแครงแล้ว ซ่อนซ่อมหมอแกะ เปลือกมันแบบแช่เข้มข้น ต้องหมักไว้นานหน่อยนะก๋วยเตี๋ยวคิดว่า อันนี้ก็แบบอร่อยนะคะ โอ้ ชอบเลยพี่น้องเออ
ขอทิชชู่หน่อย
นี่คือข้างล่างค่ะ อันนี้กระดูกต้มซุป ใช้ได้ นี่ นี่เปื่อยๆเลยนะคะ จิ้มน้ำจิ้ม ปิดกระติบข้าวเหนียวไว้เพราะว่าแบบพัดลมนะคะ บ่เปิดกับฮ้อนเห็นอ่ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวอยู่เพราะว่าจนคิ้วรุด ฮ้อนบ่ฮ้อน ไงคะ กินหนังมันเด้อมันสิเค็ม <laughs> เนี่ยมันพอดี ไม่เป็นไร นี่อ่ะ ลุย นี่น้ำจ้ำ เอาแบบนั้นอะไรดอกมันต้องแบบ ชุบละ ชุบอยู่นะเลยครับสองท่อด้าน ด้านซ้ายขวาเลย โอ้เป็นอย่างที่จะซุกค่ะ ซุกจนเลยซุก นี่เลยค่ะ หอมหอมมันจะมีความหอมของตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ หอมมาละ ถ้าแบบมันแห้งจังน้อยกว่านี้อีกนี่ ปานไก่ย่างพี่น้อง เป็นไง ไปตามความจริง <laughs> แซ่บปะ
อร่อยอยู่
<laughs> ว่าใหม่ดูแซ่บจ้า ว่าใหม่ดู แซ่บจ้าเอาดู โอ้ยขี้เขิน โอ้ย ขอใช้ตัวช่วยพี่น้อง ถ้วยอันนั้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย นี่นะคะ หอยแครงพี่น้อง ได้ป่ะล่ะ <laughs> อยากทิชชู่หน่อยจำๆรสชาติพอดีกันเลยค่ะ แจ่วพอดีหอยแครงหอยแครงพอดีแจ่วแซ่บค่ะ แซ่บคักแซ่บคัก ไก่กับพอดีแซ่บ ไข่มากแห้งกับเอ็ดแห้งนี่อย่างละ15 นาทีกำลังดีติว จิ้มอันนี้ก็ไปรสชาตินึงจิ้มน้ำจิ้ม แบบลาวๆก็ไปรสชาตินึง
รสชาติเค็ม
ฮะ
จริงมันนี่เป็นรสชาติเค็ม
แมน จิ้มอันนี้ดู แล้วก็ซีฟู้ด ต้องจิ้มน้อยๆต้องจิ้มมันเนี่ย อร่อย โอเคอ่ะมาชิมอันนี้กันต่อ กินทุกอย่างเลยเดี๋ยวพี่ต้องเลยพวกนี้นะ ซ่อนใจอันเดียวนี่แหละประหยัด จะน้อยคนล่างศิลาออกจากหน้าที่ ยังอยากเมื่อล่ะเอ้ยใส่งานหลาย <laughs> อร่อยนะคะอร่อย โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายน้ำแจ๊ม